บ้านป่าคุณธนง ลำสาลีขอบคุณครับนะครับผม ที่ให้กำลังใจครับผม เลิฟ119จอดมาแล้วมาแล้ว อุ้ยลมมาค่ะทุกคนยืนแล้วค่ะ แม่ต้องยืนแล้ว ลม มาทางทิศตะวันตกค่ะ พาฝนมาด้วย ขอบคุณนะคะ22กำลังใจนะคะ ลมเริ่มมาแล้วนะคะเราต้องหลบนะคะเพราะว่าฝนตกไม่แรงเท่าไหร่นะคะฝนตกไม่แรงเท่าไหร่นะ แต่ลมมาค่ะ เราก็เลยต้องหลบนะคะนั่นเริ่มละไอฝนนะเห็นไหมไอฝนเข้ามาละเนี่ยเปียกละ นะคะ โอ้ยหลบอีกแล้ว วันนี้ฉันหลบฝนอีกแล้ว ดู เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว เหมือนเมื่อวานเป๊ะเลย เหมือนเมื่อวานเป๊ะเลยอ่ะ อีกแล้วครับท่านเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลยมันต้องหลบแบบนี้แล้ว นะครับ <laughs> นะคะ มีกล้องรุ่นใหม่หมุนตาม เจ้าของนะ โอ้ย ลมอ่ะทุกคน ได้ทั้ง ทิ้ง กันสั่นปรับ จุด ศูนย์กลางนะคะศูนย์กลางแล้วโอ้ย ไอฝนน่ะ ไอฝนน่ะ ขอบคุณนะคะ22กำลังใจนะคะ มาแล้วนะคะตกยังแอนนามาแบบนี้เลยนี่ทุกคนดู นี่ แป๊บเดียวแหมน้ำขังเลยเห็นไหม คือเข้ามาปุบปับปุบปับเลยอ่ะ นี่ ขาวโพลนหมดแล้ว นี่ สาดเข้ามาข้างในเลยเนี่ยเปียกหมดแล้วเนี่ยสาดเข้ามาข้างในหมดแล้ว นะคะ ลมก็มาเป็นระยะระยะนะนี่ค่ะ ขาวโพลนหมดเลยอ่ะคิดดูดิ ตกอย่างเร็วเลยอ่ะ เนี่ยประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่สาดละไม่สาดละนี่ตกแบบธรรมดานะคะ ดูแรงฝนนะขาวโพลนหมดแล้ว ทางทิศตะวันตกนะคะ ทุกคนดู นี่ เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วลมมาอีกแล้วถอยหลังถอยหลัง <laughs> พอลมมาแล้วก็ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง นะ พอลมมาแล้วก็ถอยหลังเนาะเพื่อไม่ให้โดนโทรศัพท์ นะคะ นะแล้วถอยหลัง เห็นไหมแบบเมื่อวานเป๊ะเลยอ่ะ นะ แบบเมื่อวานเป๊ะเลยแต่วันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เมื่อวานนะโอ้ เมื่อวานลมแรงกว่านี้นะคะฝนก็ตกพอประมาณเนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอา โอ้โหรถ10 ล้อ มาอย่างเร็วนะก็ต้องสะดุดอย่างนี้แหละ นี่เขามาอย่างเร็วก็ต้องสะดุดแบบนี้แหละ โอ้โหดู รถวิ่งน้ำกระชอกเลย น้ำกระเซ็นเลยครับผมรถวิ่งนะครับผมหยุดละ <laughs> ดูก็ทำ นะ ดูก็ทำ นะได้1 ฮานะคะทุกคนได้1 ฮาขอบคุณนะคะ24กำลังใจนะคะ7ท่านค่ะ นะคะคุณธนงบอกว่าเจ้าของนะคะมันก็โอเคแหละคุณธนง เนาะแต่ถ้ามันมีมันก็ดีอ่ะนะคะคุณธนงนะคะผม นะก็เคยได้ยินอยู่เหมือนกันนะเรื่องโทรศัพท์ที่ว่า หมุนตามเจ้าของอะเนาะ แต่ก็ต้องลงทุนเหมือนกันนะ หยุดละเริ่มเบาลงละนะครับผม นะตอนนี้แหละนะคะ จะมาแบบนี้แล้วก็มาแบบหยุดหยุด หยุดหยุดตกตกอยู่แบบนี้นะคะ